ยี่สิบตัวอักษรครับ ใส่ชื่อไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ ประเภทเนี่ยครับว่าเราทำลายนี้เป็นอะไร อาหารภาชนะพาหนะอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย ท่องเที่ยวสุขภาพความงามนี้ครับหน่วยงานบริการราช เนี่ยดูตามเอาเนี่ยครับ ก็เลือกไปครับ แล้วก็มันก็จะมีย่อย นะ ใส่ชื่อธุรกิจของเราใส่ชื่อที่เราทำแล้วก็ตรงนี้สำคัญคือ อีเมล ที่เราจะเชื่อมต่อกับ ไลน์ตัวนี้ที่บอกไงว่าถ้าเราจะเข้าคอมปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้อีเมลตัวนี้ในการเข้า นะครับ
อืม
หลังทำเสร็จแล้วเราก็ตกลงครับ
ค่ะ
ตกลงลงปุ๊บมันก็จะเป็นเนี่ยตัวอย่างนี้ขึ้นมาครับตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปเปลี่ยน เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ตรงนี้กันนะครับ แล้วที่เราจะต้องตั้งค่าคือนี่ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นี่ครับอันแรกเลย เพราะว่าเวลาเขา add ไลน์เข้ามาต้องตอบตัวนี้เขา เพราะว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยครับ มันจะเป็นค่าแบบ ธรรมดาเลยนะครับ แล้วมันสามารถใส่รูปใส่อะไรได้ไง ขนาดใช้ฟรีครับเราก็เพิ่มรูปไปครับ เพิ่มรูปเพิ่มข้อความเนี่ยฮะใส่เพิ่มอะไรก็ได้มันจะบอกเลย แล้วเพิ่มข้อความเพิ่มสติ๊กเกอร์เพิ่มรูปนะครับเพิ่ม rich message นี่ก็ใส่รูปใส่ข้อความนะครับ อันนี้พี่อยากจะให้เขามีคอนอ่า action กับข้อความตอบพี่พี่ก็ให้เขา add หนังสืออีบุ๊กพี่นะครับผม เข้ามา เดี๋ยวก็กดบันทึกครับ ดูตัวอย่างก็ได้กดดูตัวอย่างก็จะดูว่าเวลาเขาเข้ามาเขาเขียนว่าอะไร ตัวนี้คือเห็นคำว่า nickname ไหม nickname ตรงนี้ครับ มันคือ source code เหมือนกันเนี่ยครับผมถ้าเราใส่อย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันเวลาคนทักเข้ามามันจะขึ้นชื่อของเขาเลยอัตโนมัติ ครับ วงเล็บปีกกา
อืม
แล้วเขียนว่า nickname ครับตรงนี้ครับ
ค่ะ
เขียนไปตรงนี้เลยเวลาคนทักมาเช่นน้องตุ๊กทักมาก็คุณตุ๊กยินดีที่ต้อนรับเพื่อนใหม่เข้าสู่โลกอันนี้คือข้อความที่พี่เปลี่ยนเองนะ เพราะว่าถ้าเป็นที่ อ่า ไลน์ โอ เอ ตั้งมาให้มันจะเป็นข้อความแบบห้วนๆนะเป็นแบบหุ่นยนต์
อืม
นี่แหละ คือข้อความทักทายเพื่อนใหม่ครับ ส่วนไอ้บอทเนี่ยก็คือตรงนี้ครับที่เราใช้ข้อตอบเนี่ยบอทนี่คือตรงนี้เลย มีสองตัวคือที่เราตั้งกับให้บอทนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะตั้งข้อความตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้เอากันครับผม ตอนแรกมันจะมีแค่ basic อย่างเดียวครับ มี basic อย่างเดียวนี่ basic คือตัวนี้นี่ตัวนี้ครับที่เขาตั้ง basic ก็คือธรรมดา แต่ทีนี้เราสามารถ กำหนด keyword ลูกค้าได้ว่าอย่างที่พี่บอกไงว่า ถ้าเขาอยากได้อีบุ๊กให้เขาพิมพ์ว่า ขยันถูกที่ปีเดียวรวยมานะครับ keyword แล้วตั้งคำว่าชื่อว่าขยันถูกที่ปีรวยเดียวรวยคุณสมบัติยังไง ข้อความที่จะส่งให้เขา เขียนว่าอะไรนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตั้งเวลาครับ ให้เป็นเอเชียแบงคอกจาการ์ตาครับ นี่เราจะให้เขาตอบตอนไหนครับพี่ก็ให้เขาเริ่มตอบตั้งแต่ให้บอทนี้ตอบตั้งแต่เที่ยงคืนครับ
โค้ชนอนแป๊บนึงค่ะ
เริ่มเที่ยงคืน ครับผม ครับ
ข้อความตอบรับอะค่ะขอใหม่แป๊บนึงค่ะ ไม่ทันค่ะ
ข้อความทักทายเพื่อนใหม่หรือว่าข้อความตอบกลับอัตโนมัติครับ
อ่ากับอัตโนมัติค่ะ
ตอบกลับอัตโนมัติครับนี่ครับเราก็เพิ่มข้อความใหม่ครับเพิ่มข้อความใหม่ครับ เพิ่มข้อความใหม่ เราต้องมาดูก่อนว่า ส่วนมากลูกค้าเราอ่ะจะทักคำว่าอะไร ครับ จะทักคำว่าอะไร เราใส่ข้อความครับ ทักคำว่าอะไร อย่างพี่ทักว่าถ้าสุดพี่ก็เขียนข้อความลงมาข้างล่าง ว่าถ้าเขาสนใจตั้งแต่ทักอ่ะตั้งแต่ข้อความทักตั้งแต่แรกอ่ะเอาเขียนว่าสนใจเขาเขียนว่าสนใจ ครับหรือว่าเวลาเรา โพสใน Facebook นะโพส Facebook แล้วบอกว่าเขา ถ้าสนใจสินค้าและบริการนี้ให้ add ไลน์นี้มาแล้วพิมพ์ว่าสนใจเนี่ยพอเขา add มาถึงเราแล้วแล้วเขาจะพิมพ์ว่าสนใจ เราก็มาแก้ไขข้อความตรงนี้ครับตรงข้อความนี่ครับตรงนี้ มันให้แก้ไขนะเพิ่มข้อความเข้าไป อย่างพี่พอแถวสองปุ๊บเท่านี้พอพี่อยากให้เขาพิมพ์ว่าพร้อมเรียนรู้ต่อเพื่อจะให้บอทตอบต่อนะครับ นี่พี่ก็เขียนไว้ว่าถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตลอดไปให้พิมพ์ว่าพร้อมเรียนรู้ครับ พอพี่จบตัวนี้แล้วพี่ก็มาเพิ่มข้อความใหม่ตัวหนึ่งมา ให้มีคำว่าพร้อมเรียนรู้เห็นไหมครับนี่พร้อมเรียนรู้ แล้วพี่ก็ใส่ข้อความ พร้อมเรียนรู้ไป ให้เขากรอกอะไรก็ เขียนสิ่งที่เขาอยากที่เราต้องการอยากได้จากเขาครับผม แต่อย่างของ ไลน์ อี ซี เอฟ อะครับ คุณก้องเขียนบอท เพราะแกเขียนบอทได้ไง แกเอาบอทแล้วมันก็เข้าไปตรง เมนูบอทเอานี่ครับ ข้อความจากบอทตอบกลับนี่ครับ เดี๋ยวทำให้ดูไหมนี่ครับ ตรงนี้ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ อ่าทาง ไลน์ โอ เอ ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีค่ามาตรฐานให้ครับ หรือว่าเราใช้ไม่ใช้แค่นั้นเองครับ มันจะมีมาตรฐานให้ นี่ครับ อยากให้บอทตัวนี้ตอบไหมถ้าอยากให้มีบอทก็เปิด บันทึกใช้นะครับ บันทึกใช้ แต่พี่ไม่ใช้บอทเพราะว่าบอทตอบแล้วมัน บางครั้งก็มั่วไงครับ บางครั้งก็รวน พี่จะใช้แบบข้อความตอบกลับอัตโนมัติเอาแล้วเปิดเป็นระยะระยะครับ ตั้งข้างล่างเนี่ยเห็นไหม ว่าเราสามารถให้มันตอบตั้งแต่กี่โมงกี่โมง
คุณนนท์คะแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติแล้วอ่ะไม่ต้องใช้
ครับ
เอ ไอ ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับให้มันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับมันจะเลือกสองอย่างไม่ได้
ใช่ไหมคะ
ครับให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ๋อมันจะตอบแค่ครั้งเดียวเหรอคะหรือว่ายังไงข้อความตอบกลับเนี่ย
แค่ครั้งเดียวไหมเหรอครับถ้าในช่วงเวลานั้นถ้าในช่วงเวลานั้นถ้าเราบอกให้ใช้เวลาตอบกลับเช่นพี่ตั้งแต่อ่าเที่ยงคืนจนถึงหกโมงเย็นใช่ไหมครับในช่วงเที่ยงคืนหกโมงเย็นนะครับถ้าเขาพิมพ์ว่าสอนสนใจมันจะตอบข้อความนี้ถ้าเขาพิมพ์ว่าสนใจอีกก็จะตอบข้อความนี้เหมือนเดิมอีกครับ
ค่ะ ความเดิมใช่ไหมคะข้อความเดิม
ที่ขอเราจะปิด ใช่ครับ ข้อความเดิม
อืมค่ะ
ส่วนเราที่จะตั้งอีกอันนึงเพราะว่าตัวนี้ครับ list menu ครับตัวนี้ list menu ครับ ตั้งเหมือนพี่เห็นพี่ส้มไต่ไหมที่แกส่งมาให้ดูครับ ถ้าเป็นสมัยไลน์แอดนะครับตัวนี้มันต้องซื้อเอาเป็นแบบพรีเมียมมันถึงจะสามารถทำได้แต่ปัจจุบันนี้ ไอ้เป็น ไลน์ โอ เอ มันสามารถทำได้อยู่เลยครับผมเดี๋ยวเราก็เลือก template ครับว่าเราจะให้มันขึ้นแบบไหน ครับ นี่ครับ อย่างของ ไลน์ อี ซี เอฟ เราฮะเป็นหก จากนี้ครับผมเราก็เลือกครับ มันก็จะแบ่ง A B C ครับเราก็ต้องไปทำรูป นะทำรูป ว่ารูปตัวนี้เป็นเรื่องอะไรครับผมต้องไปทำรูปอีกครับแล้วมาดาวน์โหลดทีรูปทีรูปนี่ครับ ดาวน์โหลดพื้นหนังนี่ครับทีรูปทีรูป ต้องต้องทำให้มันเท่ากันจะหาใช่ไหมครับทำตามรูปมันเข้าถ้าไม่เข้าเห็นไหมครับมันจะ เราต้องเปลี่ยน ทำรูปมันเข้า นี่ครับรูปไม่เท่านะครับเนี่ย อันนี้ก็มีนะ ถ้าเราไม่มีรูปมันก็มีรูปเบื้องต้นให้เราเลือกต่างหากนะเนี่ย นะครับ นะครับ แต่มีน้อย นะ รูปเบื้องต้นมีแค่สี่แต่เราเลือกหกเนี่ยมันก็ไม่โอเคแล้ว นี่อย่างนี้ได้ นะครับ อย่างนี้ได้
คุณนนท์ช่วย back กลับไปให้หน่อยค่ะว่าก่อนจะมาหน้านี้เนี่ยมันมันต้องไปหน้าไหนนะ
ไปคำว่า rich menu ครับ rich menu
Rich menu โอเคค่ะ
นี่ครับ rich menu ตรงนี้ครับ นี่ rich menu
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
rich menu ก็คือตัวนี้แหละตัวนี้เดี๋ยวพี่ให้ดู rich menu ก็คือตอนที่เราเข้า เข้า east west ใช่ไหม พี่จะให้ดูว่าเวลาเข้าเข้า east west หน้าตาเป็นไง นี่ครับนี่เขาเรียก rich menu ครับนี่นะ เราต้องไป สร้าง กรอบสร้างรูปเป็นเท่ากับกรอบที่เราต้องการก่อนครับ แล้วก็เอาลิงก์ใส่
โค้ชนนท์คะ list เมนูก็คือเป็นเป็นเมนูที่เราเชื่อมต่อไปลิงก์อื่นๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ เชื่อมต่อไปโซเชียลอื่นเชื่อมต่อไปที่อื่นอย่างของที่ส้มใสไหมเชื่อมต่อที่เว็บไซต์อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
นี่อย่างของเราก็คือ
เอาแล้ว
login ก็เชื่อมต่อไปที่เว็บไซต์ ดิสนะครับผมว่าไงนะ
เชื่อมต่อลิงก์ตรงไหนอะคะหมายถึงว่าพอเราได้รูป list เมนูแล้วอะค่ะแล้วเราจะใส่ลิงก์แต่ละอันไปตรงไหนอะคะ
ดาวน์โหลดเป็นเพจนะ เออที่สมมติที่เอาตั้งค่าเริ่มต้นเหมือนเขาอ่ะเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ อ่าเลือกเริ่มต้นใช่ไหม แล้วเราก็ต่อไปครับ เนี่ยมันจะบอกครับว่า A นี่เราจะให้ไปไหนเป็นลิงก์หรือเปล่าเนี่ยครับเราก็ใส่ลิงก์ นะ เนี่ยเราก็ใส่ลิงก์เข้าไป ไปก๊อปลิงก์ของเรามาใส่ตรงนี้ครับ ทันไหม เนี่ย
ก๊อปลิงก์หมายถึงอะไรคะโค้ชนนท์สมมุติว่าถ้าต้องการให้มันลิงก์กับเว็บไซต์เราก็ไปเอาตัวเว็บไซต์มาใส่เหรอ
พอไหม ก็ก๊อปลิงก์เว็บไซต์ครับถูกต้องครับ ลิงก์กับ Facebook ก็ไปเอาลิงก์
อ๋อ
Facebook มาใส่ครับ ยู อาร์ แอล อะไรครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ นี่จะบอกอ่ะว่า A เราต้องการให้ไปไหน B ต้องการทำไปไหนครับ
อันนี้นะคะที่ไม่เข้าใจโค้ชนนท์เพราะว่าไม่รู้ว่า A B C แปลว่าอะไรค่ะ <laughs> ไม่รู้มันจะให้ไปไหนอ่ะ
เอา ก็อยู่ที่เราไงเห็นเห็นเห็นรูปไหมเมื่อกี้ที่เราบอกครับอยู่ที่เราต้องกำหนดครับ
ใช่ใช่ค่ะตอนที่หนูเข้าไป
เอออยู่ที่เรากำหนดว่า
ไม่เข้าใจว่า A B C ที่เขาให้แบบจะไปไหนเนี่ยคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
A B C ไปไหนเอาอย่างเงี้ยครับนี่ครับตัวนี้ครับ ถ้าสมมติตรงนี้ฮะ เนี่ย โฮมสมมุติถ้าตรงนี้หนูว่าต้องการให้มันเข้าไปเว็บไซต์หนู หนูก็เขียนว่าเว็บหนูก็ต้องไปเอารูปเป็นเว็บไซต์เออนี่ครับ เอาต่อไปนะครับเช่น A นี่ครับ เป็นลิงก์ใช่ไหม หนูว่าเว็บไซต์ครับเนี่ย เอาเว็บไซต์มาใส่นะครับเว็บไซต์หนูใส่แล้วนี่ก็คือเว็บไซต์ เว็บไซต์ เข้าเว็บไซต์ เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ นี่ครับ แล้วเรามาดูต่อ B มันคือ Google Map ถ้าเราต้องการอยาก ให้เขาเข้าไปดูแล้วสามารถเข้ามาที่ร้านค้าเราได้สถานที่เราได้ครับผม แล้วก็เลือกอ่ะใส่ลิงก์เอา Google Map มาใส่นะครับแล้วก็เยี่ยม สถานที่ เยี่ยมชมสถานที่ นี่ครับ ส่วน C คืออะไร C Social Media อ่า Social Media หนูก็อยาก Social Media ไปไหนล่ะครับ ไป Facebook อ่า เข้า Facebook Fanpage นี่ครับ ทำไมใช้ตรงนี้มันใส่ลิงก์ใส่ป้ายกำกับครับเข้า Facebook Fanpage นะครับ เมื่อกี้ดีมันคืออะไร Contact อยากติดต่อเราอย่างนี้ครับ ดีอยากติดต่อเราส่งข้อความได้สะสมแต้มก็ได้แล้วแต่เราครับ อย่างของคุณ กรนะครับเขาใส่สะสมแต้มครับผม ลิงก์ Contact ก็คือ Contact แท็กไปไหนล่ะ แท็กไปไลน์กับเหมือนเดิมไหมหรือแท็ก ไป กลุ่มติดต่อ แบบฟอร์มเราเห็นวันนี้คุณก้องสอนทำแบบฟอร์มไม่ใช่เหรอครับน้องครูเป้ เออ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เออเราเราก็เอาอ่าใส่เอาลิงก์แบบฟอร์มมาใส่ครับแล้วก็ ติดต่อ สอบถาม เออติดต่อลงทะเบียนก็ได้ครับติดต่อลงทะเบียน ครับผม รูปร่างหน้าตานี้เมนูมันขึ้นมาอย่างนี้แหละนะครับเวลาเขากด home มันก็จะไป ที่เราบอก ไอ้ตัวคำอธิบายก็จะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับอย่างที่เราว่าเว็บไซต์ไหมคำว่า home ตรงนี้มันจะเขียนว่าเว็บไซต์นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เข้าเยี่ยมชมสถานที่จากคำว่า map เนี้ยมันก็เปลี่ยนว่าเป็นเข้าเยี่ยมชมสถานที่ โซเชียลมีเดียนี่ก็ เข้าเยี่ยมชมแฟนเพจนะครับ คำว่า contact ตรงนี้ครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นว่าที่เราเขียน ติดต่อลงทะเบียน ตอนนี้ปัญหาของหนูคือ หนูไม่รู้ว่าหนูจะใช้ rich menu ไปติดต่ออะไรไงเข้าใจไหม ดังนั้นเราต้องวางแผนก่อนครับ ว่า ถ้าเอาเขาเข้ามาไลน์แอดเนี่ยแล้วเขาเจอ rich menu อยากจะให้เขาพาไปที่ไหนได้มั่งหนูต้องวางแผนเอา
อืมค่ะ
เคลียร์ไหม
เคลียร์ค่ะอย่างน้อยมันก็คือเป็นเป็นเหมือนกับเป็นประตูให้เขากดรีโมทเข้าไปในลิงก์ที่เราต้องการให้เขาเข้าไปดูถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ถ้าคิดภาพไม่ออกก็คือ อี ซี เอฟ นะครับเนี่ยเข้าไป อี ซี เอฟนะครับ
อ่าเข้าใจแล้วค่ะ
เนี่ย เนี่ยเขาอยากจะเข้าไหนเข้า login เว็บ อี ซี เอฟ เนี่ยแล้วก็เอาลิงก์ อี ซี เอฟ มาใส่ตรงนี้ครับ เวลาเขากดไปมันก็ไปเลยไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวพี่ก็เอาลิงก์ขั้นตั้งข้อมูลส่วนตัวมาใส่ตรงว่าตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ครับผมเวลาเขากดปุ๊บมันก็ไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวในเว็บไซต์เขา
อืม
อ่าแชร์สร้างรายได้พี่ก็เอาลิงก์แชร์สร้างรายได้ของเราอยู่หน้า
อืม
อี ซี เอฟ เราครับมาใส่ตรงนี้นะครับ
อืม
วิธีการสร้างรายได้พี่ก็เอาแผนการสร้างรายได้มาใส่ตรงนี้ครับเวลาเขากดไปดูเขาก็สามารถดูแผนการสร้างรายได้กดไปดูปุ๊บ แล้วเข้าไปดูลิงก์ แต่มันต้องเชื่อมต่อที่ลิงก์ไง
อืมค่ะ
ครับตรงนี้เราต้องวางแผนเอาครับ
อืมค่ะ
ไม่มีกฎตายตัวครับมันอยู่ที่ใจเราเราอยากจะให้เขาไปที่ไหน
อืมอยากให้เขาเยี่ยมชมอะไรเนาะอืม
ครับ
โอเคค่ะ
นี่คือ rich menu อย่างพี่พี่ก็ทำแค่นี้ครับพี่ทำแค่ข้อความทักเพื่อนใหม่กับตอบกลับอัตโนมัติครับ พี่ก็ทำแค่นี้
ข้อความจากเพื่อนใหม่อืม
เพื่อนใหม่ต้องตอบยังไงต้องเอาอยู่แล้วครับเพราะว่า เวลาเขา add มาปุ๊บมันจะเป็นข้อความเด้งมาต้อนรับเขาเลย อย่างเงี้ยเอาพี่จะให้ดูเอาอย่างงี้อย่างโค้ชคนนี้ เขาจะ ที่ add เขามาเขาแจกอีบุ๊กฟรี นี่ Shopee Master โค้ชตีนะครับเขาก็ใส่รูปเนี่ยเขาเวลาเรา add มาปุ๊บนี่เขาใส่รูปรูปขึ้นมาปุ๊บแล้วตามด้วยคำพูดครับ แจกฟรีเวลาจำกัด mini e-book ฟรีครับแล้วเราก็เขาก็ใส่ลิงก์มาเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใส่ rich menu ครับเขาไม่ใส่แต่เขาต้องการได้แบบฟอร์ม ได้ได้ชื่อ ได้ข้อมูล Data จากเราเนี่ย เขาก็เข้ามาครับเนี่ยคือลิงก์แบบฟอร์มเขา เขาใช้ form jobform com ครับสร้างขึ้นมา ได้อีบุ๊กนี้ใช่ไหมอ่าคุณก็ต้องแลกด้วยการลง Data ของคุณมาแลกเปลี่ยนกับเรา
อืม
นี่วิธีการเก็บเขา แล้วดูนะคนนี้กับคนนี้มาเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันเลย โค้ช TikTok นี่เห็นไหมครับ ทำเหมือนกันเลยครับ แจกอีบุ๊กเห็นไหมเหมือนกันเลยไหมครับตามด้วยแบบฟอร์มเลยครับเหมือนกันเลยครับแล้วนี่เขาก็ยิง
อืม
broadcast ครับ ซื้อพรีเมียมแล้วยิง broadcast มา พอซื้อพรีเมียมมันสามารถยิงแบบไฟเป็นวีโอได้ครับ แล้วตามด้วยข้อความ
อืม
แบบฟรีอะครับมันสามารถยิง broadcast ได้แต่ว่าจำกัดอยู่ที่พันข้อความครับ
อืม
แบบฟรี
แค่นั้นก็เหลือแหล่แล้วแหละ
เนี่ยพันข้อความครับ มันคิดต่อคนครับมันคิดต่อคน
อืม
ถ้าเกินจากพันปุ๊บมันคิดต่อคนเลยครับ
อืมค่ะ
เป็นสตังค์ broadcast ก็คือไปตรงนี้ครับนี่เห็นไหม broadcast ข้อความเนี่ย broadcast ข้อความแล้วกด broadcast อย่า broadcast อะไรนะครับ ใส่รูปไป ใส่ข้อความไป แล้วก็ดูตัวอย่างว่าถ้าเรา broadcast ไปปุ๊บเขาจะเจอเขาว่าอะไร สิ่งที่เราจะทำการเคลื่อนไหวอันนึงก็คือไทม์ไลน์ครับ เราก็ต้องลงไทม์ไลน์ครับใน ไลน์ แอดเรา แต่น้อยคนครับเขาจะมาเข้ามาดูไทม์ไลน์ว่ามีว่าเราทำอะไรมั่ง นี่ครับ เราใส่ไทม์ไลน์ บวกเข้าไปครับสร้างโค้ดนี่ครับ สร้างโค้ด ใส่ปกนะครับกดรูปใส่รูปนะครับ เปลี่ยนรูป พอเปลี่ยนปุ๊บเดี๋ยวข้างหน้าก็เปลี่ยนเอง หรือมาตรงนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะให้เปลี่ยนเนี่ยสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตลอดเลย เปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยน
โค้ชนนท์คะ การใส่
ครับ
รูปโปร เสียงดัง
ว่า
การใส่รูปโปรไฟล์อ่ะ
ตุ๊กปิดไมค์ไปตัวหนึ่ง เฮ้ยปิดลำโพงไปตัวหนึ่ง
การใส่รูปโปรไฟล์อะค่ะ
ใส่รูปโปรไฟล์ก็เข้ามาตรงนี้ครับเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ
ใน ไลน์โอเอ มันควรจะเป็นไม่ไม่ควรจะเป็นรูปเราหรือเป็นรูปโลโก้บริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงหนูพี่ไม่ได้ยินเลยครับ
ฮัลโหล
ครับว่า
การใส่รูปโปรไฟล์อะค่ะจะเอ่อถ้าเป็น ไลน์ โอ เอ เนี่ยเราควรจะเป็นรูปของเราเองหรือรูปสินค้าคะ
รูปสินค้าหรือรูปของเราเองอยู่ที่เราจะสร้างตัวตนเนี่ยเดี๋ยวพี่ตรงนี้พี่สร้างเป็นอาจารย์พี่ก็ต้องสร้างตัวพี่ถูกไหมแต่ถ้าพี่ต้องการขายสินค้าเดี๋ยวให้ดูเลยถ้าพี่จะขายเนี่ยพี่ขายฟ้าทลายโจรเนี่ย พี่ก็ใส่รูปฟ้าทลายโจรครับ เห็นไหมครับ
อืม ไลน์ โอเออันนึง
พี่ขายคอลลาเจนพี่ก็ใส่รูปคอลลาเจนครับ
อืม อืมค่ะ
ไลน์ โอ เอ มันทำได้หลายบัญชีเหมือนเพจใช่ไหมคะแล้วสร้างตรงไหนอะคะ
ถูกต้องครับไลน์เอทำเหมือนเพจเลยครับตอนนี้
อ๋อ โอเคค่ะ
ไหนอะคะคุณนนท์
นี่ไงเห็นไหมพี่มีกี่เพจเนี่ยครับดูสิครับเนี่ยพี่มีกี่เพจเนี่ย
สมมติเรามีอันแรกแล้วเราอยากสร้างเพิ่มทำไงคะ
ก็สร้างบัญชีครับเห็นไหมสร้างบัญชีไหมครับ
อ๋อโอเคค่ะเพิ่มบัญชีเนาะข้างล่าง
อ๋อ ใช่ แล้วมันก็จะมีเมนูเหมือนกันหมดเลยก็ทำเหมือนเพจ
ถูกต้องครับ
เพจถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม โอเคค่ะ